กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายจอยค่ะ คุณยายจอยเพิ่นฝันเห็นคนตายเนาะค่ะ ฝันเห็นคนตายคนผูกคอตายค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายจอยเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวไรค่ะก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายจอยค่ะ กราบสวัสดีค่ะยายจอยค่ะ
ค่ะหวัดดีจ้าโอ้ยบ่พ้อกันโดนแล้วเนาะ
ค่ะ มาย่ำได้ก็บ่พอจักเที่ย
แม่นมีแต่ไปธุระ
ค่ะ คือสิคุณยายคือสิติดธุระหนักเนาะ
แม่น
ค่ะ
ไปเบิ่งผู้นั้นไปเบิ่งผู้นี้เบิ่งคนป่วยแหน่
ค่ะ
ไปเบิ่งผู้เฒ่าแหน่จั่งซี้นะ
ค่ะ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ค่ะ ที่แน่ๆก็ไปทางวัดไปจำศีล
ช่วง แม่นไปทางวัดทางวานำ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะฝันว่าจังไดค่ะ
อัน ยายฝันเห็นแม่ ไปหาเลาอยู่เรือนนี่ล่ะนั่นล่ะเรือนเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นนอนอยู่เพิ่นนอนเล่นแม่เจ้าเป็นหยังแม่เป็นหยังดอกแม่เป็นไข้เลาว่ะ
ค่ะ
เป็นไข้คือบ่ลุกบ่หยังเออลุกอยู่เลาว่ะบ่เป็นหยังดอกแม่นั่นเลาว่าคันฝันเห็นแม่ยามใดนี่เลขมันมักมาเก้าจักสิมันสิเก้าหยังน้อแม่ก็ตีมาอยู่
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็เลยไปถามเลาว่าแม่รู้แล้วบ่ว่าหลานตายรู้แล้วเลาว่าแต่คนบ่ทันตายใด
คนยังยังเป็นคนอยู่
ยังอยู่เดี๋ยวนี้
แต่ว่าหันฝันว่าเพิ่นผูก
ฝันว่าเขาผูกคอตาย
ค่ะ
เออบัดนี้ก็เลยว่าฮ้วยว่าแต่เจ้าบ่ทันรู้แม่รู้แล้วมันบ่เป็นหยังดอกเขาแขวนคอไว้อยู่เลาว่าเขาแขวนคอไว้อยู่
ค่ะ
อืมมันบ่เป็นหยังดอกท่าแต่ตำรวจเท่านั้นล่ะมันบ่เป็นหยังดอกระวังสิแต่คนบ่ทันตายเด้อ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าจะกลับมาเรือนโอ๊ยจั่งใดจะไปเห็นอันคนเสียชีวิตแม่ป้าเลาก็เสียชีวิตแม่ป้าบ้านน้อย
ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นย่าใสเลาก็เสียชีวิตคือกันเอ้าฝันคักฝันแหน่คือฝันคักคักอีหลี
ฝันเกี่ยวแต่กับคนตาย
เห็นเห็นแต่คนตาย
ค่ะ คนเป็นๆกับฝันว่าเพิ่นไปผูกคอตาย
แม่นแต่คนบ่ทันตายเดะที่ผูกคอน่ะอันบัดนี้ก็ตีเลขออกมาอีกเดะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันบ่โดนเดะ
ค่ะ
อันมาเรือนเพิ่นว่ามาเรือนก็เลยมาเรือนไปเห็นเบิดคุคน
ค่ะ
ห้ามแม่ป้าอยู่แม่ป้าเจ้าอย่าไปนะย่าตายแล้วไปแล้วเลาว่าข้อยสิไปนำอีแม่ข้อยเลาว่า
ค่ะ
แม่ป้าก็ยังยังอยู่
ค่ะ
ข้อยสิไปนำแม่ข้อยเจ้าอย่าไปแม่เจ้าตายแล้วเจ้าอย่าไปไดบอกเลาเลาก็บ่ฟังมาแพ้ขวมหัวแล้วก็ย่างนำก้นแม่เลาไปเลยฮ้วยก็ซั้นข้อยก็เมียเรือนเท่านั้นแหล้วว่าซั้น
ค่ะ
ก็เลยกลับมาเรือนกลับมาเรือนบัดนี้มีผู้หญิงผู้หนึ่งย่างเอาของมาให้ โอ้ข้อยบ่ทันเอาดอกข้อยบ่มักก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
บาดนี้ตีเลขออกมา
ค่ะ
แม่ตีเลขออกมาแล้วเลขฝันนั่น
ค่ะ
เอาเก้าโอ้เอาหกเก้าศูนย์เลขฝัน
หกเก้าศูนย์
แม่น
ตัวนี้ตีจากฝัน
ตีจากฝันตัวนี้ตีตัวนี้ตีจากฝันยายตีจากฝันเลขหลานผูกคอตายนะคะแต่คนบ่ทันตายอายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปด
ค่ะ ยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดปี
เต็ม แปด
ค่ะ
เต็มเต็มเลยอีนางนั่น
ค่ะ
มันมันอยู่กันค่ำเดือนกันอยู่จั่งซี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออนะแม่ก็เลยให้ไปนำ
ค่ะ
บาดนี้มื้อวันที่ห้ายายก็เลยมาจุดธูปมาจุดธูป
ได้
ก็ได้เลขคิดในใจขอให้สองมาขอให้มีเก้าโอ้ยดีใจแฮงมาถึงเก้ามาถึงสองคิดในใจเอาเลยแต่บ่ได้บอกเพิ่น
ค่ะ
จุดวันที่ห้าวันที่ห้าวันพ่อวังหันน่ะ
ค่ะ
ก็ได้ไว้ได้เลขธูปแล้วดีใจที่อธิษฐานไว้มาถึงเก้ามาถึงสองโอ้ยยายดีใจแฮง
ค่ะ
แบบขนลุกเลยว่ะบัดนี้บัดหามันไหม้สุดลงไปแล้วยายจังไปเบิ่งไหม้สุดลงไปธูปสิแตกแต่ถ่ายรูปไว้อยู่มันบ่ได้ชาร์จแบตไว้จักโทรศัพท์มันสินี่หือบ่เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเด้อเบิ่งบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะบ่บ่เป็นหยังดอกค่ะค่ะ
น้อๆบ่ต้องเบิ่งดอกน้อ
ค่ะ
ธูปแตก
ธูปแตกเลย
ธูปแตกผ่าลงจั่งซี้เลยแตกกองอเหยาะใส่กล้วยเลยยายเสียบใส่กล้วยรอบนี้
ค่ะ
ลงใส่กล้วยเลยแตกลงจั่งซี้เลย
เป็นตัวไหนตัวที่สาม
เป็นสอง
เป็นสอง
แม่นสามเก้าสอง
สามเก้าสอง
เออสามเก้าสองนี่เลขธูปเด้อบอกเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้อั่นฝันเห็นกับจุดธูปแล้วก็นอนเนาะนอนฝันว่าเขาเอาของมาให้จักแม่นหยังผู้หญิงเพิ่นถือมาใส่ถุงเพิ่นหิ้วมาหิ้วมาอ้าวนี่ยายยายเพิ่นว่าข้อยเอาของมาให้เจ้า
ค่ะ
อิหยังล่ะแนวกินอิหยังล่ะโอ้ยข้อยบ่เอาดอกข้อยบ่อยากบ่อยากก็สร้างข้อยสิเอาไว้ให้ว่าซั่นเลาว่า
ค่ะ เพิ่นได้เอาไว้บ่
เอา เอาไว้ยายก็กวนเฮียนเซยฟัดฟัดเซยบ่สนใจเขาก็ว่าข้อยเมื่อก่อนเด้อ
ค่ะ
เขาก็เมื่อจักไผบ่ฮู้
แต่ ค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่ก็สิสำคัญอยู่เดะ
บ้านเลขที่หกสิบสองอายุยายก็ย่างหกสิบสองหกสิบเอ็ดมันออกไปแล้ว
ค่ะ
มันยังหกสิบสองบัดนี้
ค่ะบ่ได้มาติดตามคุณยายเนาะ มามามาแล้วก็บ่พ้อ
แม่นบ่ได้มา แม่น
ค่ะ
เลขเข้า
เรียกเข้า
เลขธูปก็เข้าเลขอายุก็เข้าหกหนึ่งเอ้ยเออหกหนึ่งกับอันแปดสามหรือสามแปดก็คือ แปดสามเนาะ
ค่ะ
แม่นเข้า
เข้าเทิงบนเทิงล่าง
แม่นเข้าเทิงบนเทิงล่างรอบวังหันนั่นเข้าอีหลี
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าบ่ได้มา
ค่ะ
บ่แม่นบ่ได้มาดอกมาบ่บ่พ้อกันเนาะ
มาค่ะ มามา
ยายไปธุระอู้ยบ่ได้อยู่ดอกแต่ละมื้อนั่นจักไปไส
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาค่ำแน่เนาะ
แม่นแม่นมาค่ำจั่งพ้อ
เพราะว่ามาเช้าก็บ่พ้อมาเที่ยงก็บ่พ้อคุณยายจั่งซี้เลยมายามมื้อแลง
แม่น มื้อนี้ไปวัดมาไปวัดป่าโนนปลาเล่า
ค่ะก็ถามบ้านใกล้กันเพิ่นก็บอกว่ายายนี่ไปวัด
แม่นจ้ะแม่นแม่นไปวัดบอกลูกบอกหลานไว้อยู่
ค่ะ เพิ่นก็สั่งไว้ว่า ไปวัดถ้าอยากได้ก็ให้นำไปเอา แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าวัดใดเนาะ
แม่น เออบ่ได้เขาบ่ได้บอกวัดน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังเที่ยวนี้ก็เอาไปซะ
ค่ะมีเลขมักบ่
บัด มีแล้วเนาะมักเก้าสองแล้วเก้าสองระวังมันเป็นหกสองแน่เด้อ
ค่ะ
ระวังมันย้านเพิ่นกลับหัว
กันกันไว้
แม่นกันไว้แน่
บ่ ค่ะ
มันก็ถือกับบ้านเลขที่เทิงถือกับอายุยายนำจั่งซี้นะ
ค่ะ
ยายเลยว่าให้กันไว้นำแหน่ก็อย่าลืมนำล่ะแปดสองนั่นโอ้สองแปดแปดสองนี่ล่ะ
ค่ะ
เอาโลด
มักสอง
แม่นมักเก้าสองกับแปดสองยายวงให้อยู่ดอกให้เพิ่นวงอยู่
ค่ะ ค่ะ
จ้า
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่มีเท่านี้อีหลี
ค่ะ ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไป
จ้ะ
รับชมรับฟังเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้าเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดี
มาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายจอยค่ะหกเก้าศูนย์ค่ะหกเก้าศูนย์คุณยายจอยเพิ่นฝันเห็นแม่ค่ะ เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นตีเป็นตัวเลขค่ะหกเก้าศูนย์ค่ะสามเก้าสองค่ะ เลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ เพิ่นจุดธูปค่ะ จุดธูปมือวันพอเนาะค่ะ เพิ่นได้เลขสามตัวค่ะสามเก้าสองค่ะ ธูปแตกหวาเคิงเนาะค่ะสองเจ็ดสองแปดค่ะ คุณยายจอยเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นหลานผูกคอตายค่ะ ฝันเห็นหลานผูกคอตายอายุของหลานค่ะสองเจ็ดสองแปดค่ะ อายุของหลานเพิ่นเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของคุณยายจอยค่ะหกสิบสองปีเนาะค่ะ ตรงกันกับอายุของคุณยายจอยค่ะ อายุยายจอยกะหกสิบสองปีค่ะ เลขที่ยายจอยเพิ่นมักเนาะค่ะเก้าสองแปดสองค่ะ เลขมักของคุณยายจอยค่ะ วันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ